ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกครับ โชคดีไปครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาหยอดน้ำกรด วันนี้จะมา กู้เบ็ดครับ มากู้เบ็ดที่ปักไว้เมื่อคืน เมื่อคืนปักเพิ่มครับ ปักเบ็ดเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะให้แม่บ้านหยอดน้ำกรดรอครับ เดี๋ยวผมไปกู้เบ็ดก่อน สายแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากสวนยางครับ ไปอีกที่หนึ่ง แม่บ้านก็หยอดน้ำกรดอยู่ ตรงนี้ก็ กลับบ้านสี่ทุ่มครับ ตื่นตีสี่กว่าก็เข้าสวนยาง ไปอีกที่หนึ่งครับ กรีดยางเพิ่งเสร็จครับ กลับมาหยอดน้ำกรด เดี๋ยวจะได้ ไปเก็บเบ็ดกันครับ ให้แม่บ้านหยอดน้ำกรดรอ ตุ้ยนุ้ย น้องตุ้ยนุ้ยครับ ไปด้วยวิ่งไปด้วย เมื่อกี้ก็ปักเบ็ด ทิ้งไว้อยู่มุมนี้ครับ เหลืออยู่คันเดียว เอามาปักทิ้งไว้อยู่ตรงนี้ก็ได้ตัวครับ ได้หนึ่งตัว มาแล้วครับหนึ่งตัว ไปครับไปดูเบ็ดก่อน น้ำ น้ำยางก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใช้เวลา ทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ กรีดมีดนี้ก็จะได้เก็บยางนะครับ วันอาทิตย์ก็ได้จะได้เก็บยาง โชคดีไปครับ ถูกจังหวะพอดีเลย จะได้เอา ตังไปซื้อฟางมาให้ เด็กๆกิน เตรียมไปวันที่สิบสามครับ พอดีได้เงินไปซื้อ ฟางข้าวมาให้พวกน้องควายเขา แล้วก็เดี๋ยวจะจ้างคนมาดูด้วยครับ เพราะว่าวันที่สิบสามจะไปกันทั้งสองคนเลย จะจ้างลูกน้องที่เคยทำงานนะครับ มาดูให้ มาคอย เอาน้ำมาฟางข้าวให้ครับ ถ้าไม่มีคนดูเดี๋ยวมัน เตลิดไปที่อื่นครับไปเข้าที่ครับ ครับ ที่ตรงนี้มันติด ทุ่งนาครับ เลย หาอยู่หากินง่ายหน่อย เมื่อคืนตรงนี้ได้ปลาช่อนป๊อก เหยื่อหายครับ เดี๋ยวมาเก็บ จะกู้เลยนะครับ จะเก็บเลย เพราะว่าปักไว้นานเดี๋ยว ปลายเบ็ดมันจะขาด เพราะมันจะเกิดสนิม โดนโฉบไปครับ ไม่โดน โดนแล้วไอช่อนป๊อก ตุยยัง น่าจะตุยแล้วมั้งครับ โอ้ยัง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  ยัง แช่น้ำไว้ก่อน นี่ครับนะครับ ช่อนป๊อก สายเบ็ดจน พันหมดแล้วครับน่าจะโดนแต่เมื่อคืน ให้มันโดนน้ำก่อน ครับเก็บปลาก่อนครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง พื้นที่มันไม่เรียบครับ ครับ หมุนติ้วเลย ครับ ก็ได้อยู่นะครับ กำลังจะตุยแล้ว น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อคืน หมานสองตัวแล้วครับ จะมาเก็บเบ็ด <coughs> ไปครับเราจะเดินไปเรื่อยๆ ตรงไหนโดนปลาเราก็เก็บ ถ้าตัวไหนยังไม่โดนเราก็ค่อยมากู้ทีหลัง นี่ก็โฉบผิดครับ เหยื่อหาย เหยื่อหายหมดเลยครับ นี่ก็ผิด นี่ได้ตัวครับ นี่ได้ตัว สามตัวแล้วครับ นะครับ สามตัวแล้ว ช่อนป๊อกครับไซส์เดียวกัน ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ไปครับไปกันต่อ นี่ครับ ปลาเยอะอยู่แล้วครับโฉบผิด สายเบ็ดขึ้นไปเกี่ยวที่ต้นข้าวเลยครับ โอ้ปลาดุกก็โดนครับไม่โดนเฉพาะปลาช่อน ครับเจ้าดุก นี่ครับ อนุญาตเก็บไปกันนะครับ ไปครับลุยกันต่อ นี่ครับ ได้ตัวอีกแล้ว ช่อนปอก โตกว่าลูกคอกมานิดนึงครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ใส่ ถี่มากครับใส่ทีๆไปเลย เพราะพื้นที่ใส่มันน้อย ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับลุยครับ ลุยครับลุยลุยต่อ แม่บ้านก็หยอดน้ำกรดรออยู่ครับ ผมก็ มากู้เบ็ด โน่นครับ เห็นไหมครับ มุมโน้น ย้อนแสง น่าจะไม่เห็นครับมันย้อนแสง ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไม่โดนครับ นี่ก็เหยื่อหาย มันก็โดนแล้วครับ ไปครับนี่ครับ มันไม่มีสะพานต้องกระโดด โดดอย่างเดียว ได้แล้ว นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปักเบ็ดวันนี้ หมานครับหมาน ช่อนป๊อกครับเบอร์เดียวกัน ครับอนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ไปครับลุยกันต่อครับเดี๋ยว มีเวลาจะลงไปซื้อลูกออสมาใส่ลองดูครับ น่าจะ หมายนี้น่าจะได้อยู่นะครับ จะใส่ตอนกลางวันดู นะครับ มาดูกัน ไม่โดนครับเหยื่อหาย นี่ครับ ตุยยัง ตุยแล้วครับ จะตุยแล้ว ตุยแล้วหนึ่ง ปักไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมครับ ปักไว้ตรงนี้ มาดูฝั่งนี้ครับ จะมีตัวไหม อะไร มีตัวไหม อุ้ยหลุดครับ หลุดเห็นไหมครับ สภาพครับ ไปเกี่ยวตอหลุดเลย ถ้ามันหลุดนี่ตัวใหญ่ครับ ถ้าได้ตัวมันเล็ก ตัวที่หลุดน่าจะใหญ่ ใหญ่ทุกตัวครับที่มันหลุด เงียบกิ๊บครับเหยื่อหาย ตรงนี้ก็โฉบผิดครับ ก็ หมดแล้วครับเหลือคันสุดท้ายแล้ว โอเคครับ ไม่ได้ครับ มาดูผลงานครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผลงาน ปลาก็ได้เยอะอยู่หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ตัวครับ ได้สิบสี่ตัว สิบสี่ตัวก็ ราวๆโลครึ่งครับ ปลาไม่ใหญ่ ประมาณกิโลครึ่ง ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอเก็บเบ็ดก่อนครับจะได้ไปช่วยแม่บ้านหยอดน้ำกรด ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ชมคลิปให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ